ป่าจุฬาภรณ์ ลองเดินลงไปดูให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าถ้ำฤาษีนั้นเป็นยังไงครับ ทางเดินลงไปอยู่นะครับ แบบสงบ ซึ่งบรรยากาศก็ ต้องบอกว่าวังเวงนะครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถของวัดถ้ำสระพงนะครับ ซึ่งถ้ำสระพงนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ คุณผู้ชมจะมีน้ำตก สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านทับทิมสยาม 06 นะครับ หรือว่าชื่อเดิมว่า บ้านนาจะเรีย ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยว ชมวัดนะครับ ซึ่ง ผมเห็นป้ายแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ไปดูกันนะครับ ไปดูกันนะครับว่าวัดถ้ำสุรพงษ์ บ้านทับทิมสยาม 06 นั้นเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ หมู่บ้านทับทิมสยาม 06 นะครับ ยังเป็น ที่ตั้งของ สวนสัตว์นะครับ ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าจุฬาภรณ์นะครับ ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าจุฬาภรณ์ด้วยนะครับ ที่นี่แหละครับที่ตรงไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเนินเล็ก ๆ นะครับ เป็นภูเขาลูกเล็ก ๆ นะครับ บริเวณนี้ ข้างหน้าก็เป็นสามแยกนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าจุฬาภรณ์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็น่าจะไปวัด ถ้ำสุรพงษ์นะครับ ใช่นะครับ เห็นป้ายแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์ ถ้าเลี้ยวขวานะครับก็จะไปแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศครับคุณผู้ชมครับดีมาก ๆนะครับ แล้วก็ร่มรื่นนะครับ เป็น ป่าเลยนะครับ บริเวณนี้ครับ คุณผู้ชมครับขับผ่านมาทางนี้นะครับผมเห็น เขียนป้ายไว้ว่าอะไรครับถ้ำฤาษีนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นมีป้ายถ้ำฤาษี เดี๋ยวจะลองเดินลงไปดูให้ทุกท่านดูนะครับว่าถ้ำฤาษีนั้นเป็นยังไงครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมจะพาทุกท่านเดินมาดู บริเวณของป่านะครับข้างๆนี้นะครับ เห็นมีป้ายนะครับมีป้ายอะไรครับเนี่ย ป้ายก็เก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมมากนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านไม่ได้แล้วนะครับว่าเป็นอะไรนะครับเป็นป้ายอะไร ลักษณะนะครับตรงถ้ำฤาษีตรงนี้ก็จะเป็นเพิงหินนะครับ เป็นเพิงหินขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีสิ่ง ปลูกสร้างอยู่นะครับ โอ้โหลักษณะเป็นเพิงหินนะครับนี่ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมบริเวณนี้นะครับ โอ้มีเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับต้องระวังนะครับ น่าจะมีคนมาเที่ยวอยู่บ้างนะครับก็มีลักษณะเป็น ทางเดินลงไปอยู่นะครับ เงียบแล้วก็วังเวงทีเดียวนะครับ ผมมองไปเห็นเป็นนก อะไรก็ไม่ทราบชนิดนะครับบิน อยู่แล้วก็เงียบสงบ ซึ่งบรรยากาศก็ ต้องบอกว่าวังเวงนะครับไม่มีคนมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศ วังเวงแล้วก็ เยือกเย็นมากครับ มีเพียงเสียงลมหายใจของผมเท่านั้นนะครับตอนนี้ เป็นป่านะครับบริเวณนี้ นี่ครับลักษณะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศในที่อื่นๆกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็น บรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ข้างหน้าก็เห็นป้ายแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศ บ้านทับทิมสยาม 06 อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นวัดซึ่ง ก็อยู่ติด ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ สวยงามมากๆนะครับดูครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆของวัดกันนะครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถของวัดถ้ำสระพงนะครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบๆนี้สวยงามมากๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆของวัดถ้ำสระพงนะครับ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับโอ้น้ำเต็มเลยครับช่วงนี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของน้ำตกกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ ขับมอไซค์มาท้ายวัดนะครับ ของวัดถ้ำสระพงนะครับ ซึ่งขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ อ่านเป็นน้ำตกถ้ำสุรพงษ์นะครับที่จริงไม่ใช่นะครับสระพงนี่ครับน้ำตกถ้ำสระพงนะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้อยู่ท้ายวัดนะครับ อยู่ข้างล่างของท้ายวัด สระพงนั่นเองนะครับ วัดถ้ำสระพงนั่นเองนะครับ นี่เป็นน้ำตกถ้ำสระพงนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดิน ลงไปดูน้ำตกกันนะครับ มากันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันว่ามีน้ำหรือยังนะครับ ข้างล่างคุณผู้ชมน้ำยังไม่มีนะครับ แต่สวยงามมากๆนะครับ แค่ได้มาชมโขดหินนี้ก็สวยงาม คุ้มค่าสมกับการเดินทางมายาวไกลนะครับ หมู่บ้านอยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับ นั่นก็คือบ้านทับทิมสยาม 06 หรือว่าบ้านนาจะเรีย ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ คุณผู้ชมจะมีน้ำตกที่ไหลลงมาตรงนี้สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงมาดูข้างล่างกันนะครับ โอ้โหสวยงามครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าฤดูฝนน้ำหลากนะครับ ก็จะมีน้ำตกนะครับ ไหลลงตรงนี้แล้วก็สวยงามมากๆครับ นี่คือน้ำตกถ้ำสระพง ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่ายังไม่เข้าสู่ฤดูฝนเต็มที่ที่ ฝนตกซุกหรือว่าน้ำหลากนะครับนี่บริเวณนี้น้ำจะไหลลงไปกัน เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นโขดหินที่ต้องบอกว่า สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับทางลงก็ สวยงามครับนี่คือน้ำตกถ้ำสระพง ซึ่งอยู่ที่วัดถ้ำสระพง บ้านทับทิมสยาม 06 ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าฤดูน้ำหลากมานี่น้ำจะเยอะแล้วก็สวยงามต้องรอนะครับ รอฤดูน้ำหลากมาเดี๋ยวผมจะมาเก็บบรรยากาศให้ ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ